กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้ขอนำเสนอให้ชม Ford Ranger นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถของทีมงานต่ายรถบ้านระยองบ้านค่ายนะคะ ในหน้าโปรโมทนะคะทุกท่าน แต่แอดแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ Ford Ranger 2.5 รถปี 2010 ค่ะ รถกระบะ Cab ABS Airbag กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อค มีไฟตัดหมอก มีบันไดข้าง มีคิ้วกันสาดค่ะล้อแม็กนะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นค่ะ รถบ้านพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนค่ะ ราคา 138,500 บาท ต่อรองหน้ารถกันได้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรค่ะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เป็นรถมือ 2 เกียร์ธรรมดา ราคา 138,500 บาท แต่รายละเอียดด้านล่างเขียนว่าราคาเงินสด 139,000 บาทนะคะทุกท่าน สนใจต่อรองหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อโทรนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปรถอยู่บ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ คุยโดยตรงกับเซลล์ผู้ขายและนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ไปรับรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ